ภิกษุทั้งหลาย บุคคล ผู้เปรียบด้วยคนตกน้ำเจ็ดจำพวกมีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลเจ็ดจำพวกไหนบ้าง คือ หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ จมแล้วครั้งเดียว ก็ยังจมอยู่นั่นเอง สอง บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นแล้วจมลงอีก สาม บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นแล้วหยุดอยู่ สี่ บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นแล้วเหลียวมองดู ห้า บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นแล้วข้ามไป หก บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นแล้วได้ที่พึ่ง เจ็ด บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นแล้วข้ามไปถึงฝั่ง เป็นผู้ลอยบาปอยู่บนบก บุคคลผู้จมลงครั้งเดียว ก็ยังจมอยู่นั่นเองเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายดำโดยส่วนเดียว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้จมลงครั้งเดียว ก็ยังจมอยู่นั่นเองเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วจมลงอีกเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วได้แก่ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ศรัทธาของเขานั้นไม่คงอยู่กับที่ ไม่เจริญเสื่อมไปฝ่ายเดียว หิริของเขานั้น โอตัปปะของเขานั้น วิริยะของเขานั้น ปัญญาของเขานั้นไม่คงอยู่กับที่ ไม่เจริญเสื่อมไปฝ่ายเดียว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วจมลงอีก เป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วหยุดอยู่เป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้วได้แก่ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย และศรัทธาของเขานั้นไม่เสื่อมไม่เจริญคงอยู่กับที่ หิริของเขานั้น โอตตัปปะของเขานั้น วิริยะของเขานั้น ปัญญาของเขานั้นไม่เสื่อมไม่เจริญคงอยู่กับที่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วหยุดอยู่ เป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วเหลียวมองดูเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ โผล่ขึ้นมาแล้ว ได้แก่มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย และเพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป เขาจึงเป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้ว เหลียวมองดูเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วข้ามไปเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว ได้แก่มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย และเพราะสังโยชน์สามประการสิ้นไป เพราะราคะ โทสะ และโมหะเบาบาง เขาจึงเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียว ก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วข้ามไปเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วได้ที่พึ่งเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว ได้แก่มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย และเพราะสังโยชน์เบื้องต่ำห้าประการสิ้นไป เขาจึงเป็นโอปปาติกะ ปรินิพพานในภพชั้นสุทธาวาสนั้น ไม่กลับมาจากโลกนั้น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วได้ที่พึ่งเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วข้ามไปถึงฝั่ง เป็นผู้ลอยบาปอยู่บนบกเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว ได้แก่มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดี มีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย และเขาทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้โผล่ขึ้นแล้วข้ามไปถึงฝั่ง เป็นผู้ลอยบาปอยู่บนบก เป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้เปรียบด้วยคนตกน้ำเจ็ดจำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก